안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับและในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของลิซ่าที่ได้สร้างความปังไว้ถึง 2 อย่างกันเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ5ทุ่มกว่าๆของคืนที่ผ่านมาลิซ่านั้นได้มีการอัพ IG ลงรูปเที่ยวเล่นที่อิตาลีนั่นเอง เป็นวันพักผ่อนวันสบายๆในช่วงหน้าร้อนของลิซ่านะครับ feel เดินเล่น feel ช้อปปิ้งซื้อของเดินเล่นตามเมืองต่างๆ แต่ก็ยังไม่ลืมความเป็น HA ของหลุยส์วิตตองทั้งชุด OOTD ของลิซ่าก็คือหลุยส์วิตตองทั้งชุดเลย แถมมีการอวดพัดด้วยนะครับทุกคนพัดสีเหลืองที่มีการสลักตรงด้ามพัดว่าลลิสาไม่รู้ว่ามีใครให้มาอะไรยังไงไหม ปิดท้ายโพสต์ IG ของลิซ่าด้วยการโชว์ชุดหลุยส์วิตตองแบบปังๆนะครับ ใส่หลุยส์วิตตองแบบไม่ตะโกน ฉบับสาว old money ไปเลย ยังไม่พอนะครับ ยังมีการอัพ IG Story มาอีก 2 รูปด้วยกัน รูปแรกก็เป็นถ่ายกับเครื่องครัวเครื่องชามถ้วยต่างๆ จานชามที่มีความเป็นลวดเป็นลาย เป็นศิลปะที่สวยงามมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าลิซ่าจะซื้อเก็บไหมหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็เป็นรูปที่ลิซ่านั้นกำลังกินเจลลี่นะครับพร้อมกับถุงกระดาษที่มีชื่อว่า Candy Lisa นั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการใบ้อะไรหรือเปล่า และล่าสุดนี้นะครับ ตอนเช้าที่ผ่านมาทาง WEAR LLOUD ลิซ่านะครับได้มีการอัปเดต TikTok ใหม่ คลิปใหม่ Brand New Día เพลงใหม่ Coming Soon จ้า เพลงใหม่จะมาอีกแล้วจริงๆ เป็นคลิปที่แบบว่าออกแนวหวานมาก สไตล์เรโทรหน่อยๆ ยังไม่ลืมคอนเซปต์ของความเป็น Rockstar รูปดาว ถึงแม้ว่าลุควิดีโอ feel วิดีโอนั้นจะสวยหวานสีชมพูนะครับ แต่ความแรปของลิซ่าก็คือแรปฟาดแรปดุมาก แถมยังมีการเดากันอีกนะครับว่าเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่collab กับโรซาเลีย จากการเชื่อมโยงต่างๆ ที่มีการ spoil ออกมานะครับ ทั้งรูปที่โรซาเลียนั้นเคยมีการย้อมผมสีชมพูที่ทางลิลลี่นั้นเอามาโยงกันว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ แล้วก็เรื่องที่โรซาเลียนั้นมีการอัพ IG ที่บอกว่าไม่อยากจะรอแล้ว อยากจะบอกอะไรออกไปให้มันรู้ไปเลย ก็มาลุ้นกันต่อนะคะว่าคลิปต่อไปนั้นลิซ่าจะมา spoil อะไรเพิ่มเติมอีกไหม นอกจากรูปดาวแล้วก็ชุด แล้วก็ผมสีชมพูหวานแหวว แล้วก็กับท่อนแรปแซ่บๆของลิซ่าคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่านะครับที่ได้สร้างไวรัลเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็มาเพิ่มความปังขึ้นอีกตอนเช้านี้ที่มาลงคลิปใหม่ใน TikTok ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ